ครับก็สวัสดีครับ หลังจาก ที่ คุมแปลงเป็น เป็นผ้าหมดแล้วนะครับ ไม่ยังไม่เสร็จครับเหลืออีกสี่ร่องนะครับ ก็มาเริ่มเจาะรูนะครับ เริ่มเจาะรูอันนี้ใช้เป็นกระป๋อง นี่นะครับ เป็นกระป๋องใส่ถ่านเจาะนะครับ นี่ อันนี้ยังไม่ได้เจาะครับนี่เจาะแล้ว อันนี้ไม่ได้วัดเอานะครับ อันนี้ <laughs> เจาะตามรูเดิมครับ รูเดิมมันก็อยู่ที่ห้าสิบเซนครับ ข้างๆนี้ก็ประมาณเอา นะครับ ใช้เป็นตัวเจาะก็จะเป็นกระป๋องนะครับ กระป๋องนี่ กระป๋องฮะกระป๋องใส่ไม้ เป็นกระป๋องคะน้าครับ รูใหญ่หน่อยครับ รูน้อยไม่ได้ครับ ต้นพริกไหม้ครับ อันนี้ก็จะเป็นถ่านใส่ครับ อันนี้ก็รอ ก็เจาะแล้วถ่านหมดเตาแล้ว เขียวดีไหมครับขี้หญ้านะครับ เขียวดีเลย <laughs> ทีนี้ก็มาดูพ่อผมเจาะนะครับ เราก็ใช้การประมาณเอาครับ สายหยดก็อยู่ตรงกลางนะครับ อยู่ตรงกลางแล้ว เก็บไว้ตรงกลางอ่ะกัน กระป๋องอ่าตอนเราเจาะรูจะไปโดนสายขาดนะครับ พอเจาะแล้วก็จะเป็นแบบนี้เลย นะครับ ก็ โอเคครับ ก็เดี๋ยวขอจบคลิป เพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ